สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงที่อยู่ด้วยกันแทบทุกโมเมนต์ นักแสดงสาวโม อมีนาและแตงโมนิดา แม้กระทั่งวันที่เพื่อนจากโลกไปแล้ว โม อมีนาก็ยังช่วย support ตามหาความจริง ทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม ที่พลัดตกเรือจมน้ำเสียชีวิต เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจติดตาม และตั้งข้อสงสัยจากการจากไปของแตงโมทำเอาประชาชนแฟนคลับต่างนับถือน้ำใจของความรักเพื่อน และซึ้งใจมิตรภาพความเป็นมิตรแท้ของทั้งคู่ โดยในวันที่โม อมีนาสำเร็จการศึกษาจบปริญญาโท และเตรียมเข้ารับปริญญาในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพสวมชุดครุย พร้อมกับเขียนแคปชั่นแท็กไปที่ อินสตาแกรม ของแตงโม ระบุว่า วันที่ สาม มีนาคมนี้ อมีนารับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้ว ดีใจมากๆที่ทำได้ และทำสำเร็จ พี่น่าจะได้เห็น และมาแสดงความยินดีกับโมเนอะ อย่าลืมยินดีกับน้องล่ะ ยิ้มให้ด้วย ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาโม อมีนา เพิ่งไปแสดงความยินดีกับแตงโมที่เพิ่งจบปริญญาตรี คณะสาขาวิชาผู้นำทางสังคม ธุรกิจ และการเมือง วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม ที่มหาวิทยาลัยรังสิต ด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดสี่หนึ่ง ซึ่งก่อนหน้าแตงโมหยุดเรียนไปหลายปี เนื่องจากการทุ่มเททำงานในวงการบันเทิง แล้วกลับมาเรียนใหม่อีกครั้ง จนสำเร็จการศึกษาในวัย สามสิบเจ็ด ปี ใช้เวลาเรียนเพียง สอง ปีเท่านั้น ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆ ที่ไปร่วมยินดีกับแตงโมกันอย่างอบอุ่นในตอนนั้น ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากข่าวสดออนไลน์ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ